ดูอาการเธอไม่ค่อยดีเลยฉันช่วยได้ไหม
ไม่มีใครช่วยฉันได้เพราะไม่มีใครที่รู้จักฉันจริงๆ
คนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ตัวตนจริงๆของฉันเหมือนกันน่ะ ผู้คนรู้จักฉันผ่านพวกภาพสื่อโฆษณา แต่เธอกับฉันเราต่างจากนั้นได้ถ้าเธอต้องการพวกเราทำความรู้จักกันได้นะ
ไม่นะพวกเขาสองคนจะรู้จักกันไม่ได้เขาทำอะไรน่ะเอ๊ะ
ฉันให้คนอื่นรักฉันไม่ได้ ฉันก็จะไม่รักใครต่อให้เขาจะดี น่ารักมีเมตตาและหน้าตาดีและกล้าหาญเป็นนายฉันก็รักไม่ได้
ฉันจะเข้าใจถ้าเธอแค่อธิบายเหตุผลให้ฉันฟังบ้างนะ
เราต้องเป็นกคคแล้ว
ไม่ได้ให้เขารู้ว่าเขาเป็น Ladybug กับแคทนัวไม่ได้
ไม่มีคนเข้าใจว่าฉันเจอกับอะไรอยู่แล้ว
มาริเนต เธอบอกฉันได้ทุกเรื่องนะไม่ว่ายังไงก็ตามฉันจะเป็นเพื่อนเธอเสมอ
และฉัน ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันคนนี้จะเป็น
เออ
ฉัน ฉันจะเป็น ฉันคนนี้จะเป็นเป็นคนที่ล้มเหลวเสมออยู่กับคำโกหกไม่เคยทำสิ่งที่ได้รับมอบหมายสำเร็จ
ฉันไม่สนมาริเนตฉันรักเธอในแบบที่เธอเป็น
ฉันไม่รักนายฉันเคยมีใจให้นะเอเดรียนแต่ไม่ใช่อีกแล้วให้เป็นแบบนี้ดีแล้ว ฝากข้อความไว้หลังเสียงปี๊บ ปี๊บ
เอายาเธอได้ยิน voicemail ของมาริเน็ตหรือยัง
ได้ยินแต่มันเป็นข่าวเก่าแล้วโซอี้
ข่าวเก่าเหรอคือยังไง
ก่อนหน้านี้ที่มาริเน็ตใจสลายไง
แต่ออยาส่งช่างซ่อมใจไปแล้วอ่ะ
เอเดรียนค่ะ
คอยดูนะเขาต้องซ่อมได้แน่
แล้วพอพวกเขากลับมาเรียนกันจับคู่จิ้นได้เป็นคู่จริงแน่นอน
แผนแจ่มแจ๋วมาก
แล้วมั่นใจเรื่องนี้เหรอทุกคน
เชื่อสิครั้งนี้ได้แน่
ถ้าอย่างเจ๋ง
อ่า เอาหน้าไปตี้กันเถอะ
เราคงมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเหมือนกันว่าไหม
มั้งนะ
เธอคิดว่าสักวันเราจะคบกันได้ไหม
ไม่ได้
รู้ไหมเอเดียนบางครั้งทนายอยากจะบ่มชีสให้ถูกวิธีเรา
อย่าเพิ่งแพลก ขอโทษนะครับ
เด็กชายผู้สิ้นหวังที่เพิ่งพบรักเดียวของเขาแต่กลับต้องพบว่าเขาได้เสียมันไปแล้ว เอเดรียน ดาร์กวิงฟอร์
หืม ฮะ
แม่น้ำตาลก้อนการบังคับให้พวกเขาเลือกระหว่างภารกิจและความรักมันแย่มากๆนะมาสเตอร์ฟูอาจจะเลือกผิดคนก็ได้
ไม่พวกเขาเกิดมาคู่กันความรักทำให้พวกเขาแข็งแกร่ง
แต่ความรักที่เป็นไปไม่ได้นั่นกำลังทำลายพวกเขาและเรื่องทำลายฉันก็พอรู้อยู่บ้าง
เฮ้ยเราจะทำยังไงดี
ปลดปล่อยพวกเขาจากตัวเลือกที่เป็นไปไม่ได้ เราต้องปล่อยพวกเขาไปซะ
ฮะ